สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
ครับ
คุณแม่นะคะ จะมากินก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกป๊อกนะคะซึ่งคุณลุงขายมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วนี่นะคะ คุณลุงคุณลุงชื่ออะไรคะ
ชำนาญแสงเวียงครับ
ทำนานะคะคุณลุงขายที่ในตัวเมืองนครสวรรค์นะคะ
ครับ ครับผม
ของหนูเอาหมี่เหลืองแห้งเย็นตาโฟ
ได้ครับ
นี่นะคะ คุณลุงขายมายี่สิบกว่าปีนะคะตรงตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะลุง
ครับ ตรงนี้ตลอดครับว่าสามโมงตั้งแต่หนึ่งโมงหนึ่งโมงเช้าถึงสามโมงเย็น
ค่ะ
สามโมงเช้าแล้วก็เคลื่อนไปเรื่อยๆ
อ๋อขายดีไหมคะลุงช่วงนี้ขายดีไหมคะ
หลังจากสามโมงไปแล้ว ก็ดีอยู่นะลูก
เหรอ
ครับ
อืมมีคนมาใช้บริการ
ครับผมก็คนทั่วไปนะครับ
ลุงกิน
วิ่งผ่านไปผ่านมา
อ๋อ
ก็มีขาประจำอยู่ครับ
ค่ะหนูว่าหนูเคยผ่านมาตอนหนูเรียนที่นครสวรรค์หนูก็ผ่านมา
<laughs> เออ
ของหนูแห้ง
ครับผม
นี่นะคะกระเทียมเจียวเน้นๆนะคะไม่ใส่หมูนะคะลุง
ครับผม
อืมอันนี้คุณแม่เย็นตาโฟแห้งนะคะเครื่องเคียงนี่ก็จะมีโอ้โหที่สำคัญมีพริกพริกเผาด้วย
มีพริกเผาด้วยครับ
เอออันนี้ลวกแล้วเหรอคะลุง
ลวกแล้วครับ
อ๋อ
ลวกแล้วผมแช่น้ำเย็นมาครับ
เหรอคะ
ครับ
อ๋อหนูก็ว่าทำไมไม่ลวกเนาะแต่ที่ไหนได้คุณลุงลวกมาเรียบร้อยแล้ว
ลวกแล้วครับ
อืมเย็นตาโฟ
ทานได้เลย
น้ำซอสเน้นๆโหน่ากินมากนี่อาหารเช้านะคะวันนี้ช่วงนี้คุณแม่มาอ่าประชุมผู้ปกครองนะคะก็เลยต้องอาสาฝากท้องกับคุณลุงอีกหนึ่งมื้อนะคะโอ้ยแสดงว่าคุณลุงขายทุกวันไหมคะเนี่ย
ขายทุกวันครับผม
โหไม่มีวันหยุดเลยเหรอคะ
ไม่มีวันหยุดครับนอกจากเรามีธุระแล้วครับ
เหรอ อ๋อ
เอาน้ำหน่อยๆไหมครับ
ไม่อะค่ะลุงขอบคุณค่ะโหเน้นๆอ๋อน้ำขลุกขลิกหน่อยก็ได้ค่ะลุง
ได้ลูก
แล้วอีกชามหนึ่งเป็นอะไรคะ
เอาเหมือนกันก็ได้
เอาเย็นตาโฟอีกชามหนึ่งนะคะ
ครับผม
คุณลุงชื่ออะไรนะครับ
คุณลุงชื่อ
ชำนาญครับผม
ชำนาญนะครับ
ครับผม
อ๋อ คุณลุงชำนาญนะขายมานานยี่สิบกว่าปีอะรสชาติ
ยี่สิบสองปีนี้นะครับ
ยี่สิบสองปีโอ้โหความอร่อยไม่ต้องพูดถึงนะคะ
ก็พอได้ <laughs> เอาเส้นอะไรครับคุณพี่
เอาเส้นใหญ่ก็ได้ครับ
เอาเส้น
เส้นใหญ่ครับผม
เส้นใหญ่เย็นตาโฟ อันนี้ของคุณแม่เน้นๆนะคะ
วันหนึ่งคุณลุงขายได้
ขายได้เยอะไหมคะกี่ชามคะ
ก็ประมาณร้อยกว่าชามนี้นะครับ
ฮะ
ร้อยกว่าชาม
ต่อวันเนี่ยนะคะชามเท่าไหร่คะคุณลุง
ครับผม ชามสี่สิบ สี่สิบห้าห้าสิบ
โอ
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเริ่มต้น
้ โหแสดง
สี่สิบบาท
โอ้โหแสดงวันหนึ่งนี่ก็ได้หลาย
สี่ห้าพันอยู่ครับ
โหหักต้นทุนแล้วนี่เหลือนะ
ก็สองพันสามพันได้อยู่ครับ
ต่อวันเหรอคะ
ครับ
โหดีกว่าทำงานอีกนะคะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ดีกว่าทำงานประจำอีกนะคะเนี่ยใช้บอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวอันนี้เราคือเราไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ด้วยใช่ไหมคะลุง
ครับผม
โอ
ภาษีก็ไม่ได้เสียครับ
้ ภาษีไม่ต้องเสีย
ครับ
ค่าเช่าเราก็ไม่ต้องเสียนะคะเพราะ
เราเป็นหาบเร่แผงลอยครับ
อ๋อ
ใน ในโซนนั้นโซนของหาบเร่แผงลอย
โอ้นี่เศรษฐีย่อยๆเลยนะคะเนี่ยวันละตั้งหลายพันเนี่ย <laughs> ขนาดคุณลุงมีรายได้เยอะแต่คุณลุงก็ทำทุกวันนะคะนี่บ่งบอกถึงว่าเราไม่มีความประมาทในชีวิตด้วย
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ครับ ครับผม
นี่นะคะ เดี๋ยวต้องรอคุณแม่ชิมก่อนนะคะนี่หูเย็นตาโฟซอสเน้นๆเลยนะคะเนี่ยเอ้ยหนูลืมบอกคุณลุงว่าหนูไม่ไม่เอาเลือด
เอา จัดไปแล้ว
แต่เป็นหน้าไม่เป็นไร
<laughs>
ไม่เป็นไร ใครผ่านมาที่นครสวรรค์ตรงอ่า
อ่าปั๊มปตทครับ
ก่อนถึง ปั๊มปตทก่อนถึงศูนย์ท่ารถเนาะ
ครับผม
ก็แวะชิมร้านอาหารของคุณลุงได้นะคะคุณลุงจะเปิดทุกวันนะคะ
ครับ
ถึงบ่ายสามโมงเย็น
ครับผม
ไม่มีวันหยุดนะคะ โอ้โหอย่างนี้รับเน้นๆเลยสามสิบวันคุณลุง ชิวๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ย คุณแม่ขาดความหวานเราต้องเติมความหวานหน่อย โอเคนะคะ ไงก็มาลืมอุดหนุนกันได้นะคะรบกวนคุณลุงฝากอ่าที่อยู่ของร้านหน่อย
ครับ
ป๊อกๆหน่อยค่ะ
อ่า เอ่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง แปด ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง ครับ
อ๋อสามารถโทรมาสั่งได้ใช่ไหมคะลุง
อ่า ครับผม
แล้วก็สั่งไว้ก่อนแล้วก็มาเอาอย่างเงี้ยเหรอคะลุง
ได้ครับ
คุณลุงตั้งอยู่ตรงไหนนะตรงนี้ป๊อกๆละรถ
ตรงหมู่บ้านจางเงียมนี่ครับ
อ๋อ
หมู่บ้านจางเงียมเอ่อปั๊มปตทปั๊มโยธินนะครับ
ปตท อืมก็ใครผ่านไปผ่านมาชาวนครผ่านไปผ่านมาก็แวะชมเอ้ยแวะทานก๋วยเตี๋ยวคุณลุงได้เลยนะคะ
ครับผมครับ ครับ <laughs> ครับเอาเส้นอะไรครับ
นี่นะ นี่นะคะ
ผู้ชายเส้นอะไร
นี่นะคะมีลูกค้ามายืนรอ เรื่อยๆนะคะ
ครับผม
นี่นะคะ นี่
ธรรมดา ธรรมดาลูก